สวัสดีครับวันนี้เรามาที่ไหนกันคะ
ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟชื่อว่าอะไร The River Run
นี่ภาษาไทย
ภาษาไทยก็มีอ่ะเข้าไปเลย
อะไรตรงนี้
ครับ
อะไรตรงนี้
นี่ไงก็มาร้านกาแฟ ไหนพี่โดนพาเข้าไปสิ
พ่อมาข้างนอกทำไม
อ๋อนี่มีที่พักด้วยเนี่ยพี่ดา
อ้ว
นู่นไงมีที่พักด้วย
อ้วอ้ว
ไหนวัวอันนี้ป้ายนี่ไง ป้ายอะไร
บ้าน
ทางไปไหน River Front เนี่ยทางลงน้ำมีไปไหน สวนผักออร์แกนิกออร์แกนิก Vegetable Garden Cabin House ที่พักนี่ไง Slow Bar Life แล้วก็เบเกอรี่ ไปดูวัว วัวตัวจริงปะเนี่ยเขาไปทำอะไร
เอาไป
เอาไว้ย่างอันนี้ไง โอ้โหโคตรเท่เลย ไป นั่งตรงไหน ริมอะไรนะ
ตรงนั้นแหละ นั่งสองคนพี่น้องหลับได้
นี่
มีต้นหินเลย
นู่นเลย เป้
The River Run
มันมี
ที่ไหนนี่แม่น้ำอะไรนะพี่โดน
ไม่น้ำน่าน
อะไรนะครับ
น้ำน่าน
น้ำน่าน นี่พี่ดานั่งสบายใจเลย
ก้อนหิน
สบายใจเลย นี่ดูร้าน
ด้วยกวด
โอ้ <laughs> สวยมากเลย
เหมาะแก่การเบาๆเลย
พักผ่อน
ไม่
นะ
เบา
อะไรเบาๆ
มีนะในตู้เย็น
<laughs> ผู้ใหญ่เบาๆใช่ไหม
ในตู้เย็นก็มี
นี่ครับ
ครับ
ว่าจะยกก้อนหินลงไป
โยนไม่ได้เล่น
ไม่ได้ลูกเล่นได้
เล่นตรงนี้ได้น้าโดนน้าโดนเขาก่อก้อนหินเหมือนตรงนั้นไง
ได้ไหม นี่แล้วก็ปลา
เอาก้อนหินมาเรียงกันขึ้นมาเลย
ขอเล่นหน่อย พี่ขอตอบบ้านตรงนี้นะ
ได้
เราซื้อนี้ไว้
เฮ้ย พี่โดนมีเปด้วย
ในบ้านได้ไหม
มีเปด้วย เนี่ย
สวนตาวันเลยได้สวนตาวัน
อันนี้ มีต้นอะไรเนี่ย ทกลก เอาใคร เอาใบไม้เอาก่อนลง เดี๋ยวคัน
เล่นน้ำได้ด้วยเขามีห่วงยาง
ใช่ แต่ตอนนี้น้ำมัน
คุณมันเยอะ
น้ำนี่เลยดูดิ น้ำเป็นสีแดงเลย
มัน
นี่ครับ
น้ำตรงนั้นไม่ขุ่นโอ้
กำลังสร้างใหม่ มีสร้างอะไรไม่รู้ พี่นาดาว่าจะเป็นอะไร น่าจะ
ตรงนั้นไม่ขุ่นเลย
เป็นที่พักเนาะ
เพราะตรงนั้นไม่ขุ่น
ไหนคุณนี่น้ำคุณ นี่มีที่นั่งด้วย
ตรงนั้นไม่ขุ่นเลย ที่เรายกดัมเบล
เดี๋ยวรอใสก่อนค่อยมาเล่นเนาะ
ดัมเบล
ดัมเบล
พ่อเมื่อกี้อันนี้แมงอะไรอ่ะ
<laughs> โอเค ไปนู่นดีกว่าตอนนี้มันร้อนอยู่ลูกไปพี่ดาสั่งอะไรไปเมื่อกี้ สั่งหรือยัง
น้องเสิร์ช
นมสดน้าโดนสั่งอะไรครับ
พิซซ่า
พิซซ่า มีด้วยเหรอ
ใช่
โอ้โห มีเต็นท์ด้วย โอ้โห มีแคมปิ้งอ่ะพี่ดานั่ง
พอหน้าอะไร พิซซ่าหน้าอะไร
พิซซ่าหน้าอะไรครับ
ทอดอะไร
พิซซ่าห้าดอก คนละอัน
พิซซ่าฮัทดอกคนละอัน พี่ดาไปยืนตรงบ้านให้หน่อยได้ไหม ไปโชว์ดิ ไปดูดิ มีอะไรบ้าง
เราจะทำบ้านสวนหรือเปล่า
ความจริงน่าจะทำอย่างนี้เนาะ แต่ว่าได้ทรงอะไรมานะ
ไม่รู้
ทรงไทย
ปู่ทำทรงอะไรให้
ก็ทรงนี้ไง
ตรงนี้แหละ
ไปนั่งตายาตรงนั้น
เออนี่นั่งถ่ายรูปเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้ตรงนั้นน่ะ นั่นน่ะอ่ะไปนั่งตรงนั้น นั่นไงนั่งเลยนั่งได้อ่ะไป เออโอเคพอดีเลย หันหน้ามา พี่ดา
ทำนี้ เอออย่างนั้นแหละ
อ่ะพี่ดาหนึ่งสอง
แล้วก็ยกขาขึ้นหันหน้าเหนียนขึ้นบน
เออ
มา โอเหรอ
ไม่ถ่ายไหม
ไม่เอาโอเหรอเดี๋ยวไปจัดท่าลูกก่อน
เอาไปเลยไม่เป็นไรเนี่ยดู นี่ครับ
ถ่ายคู่พี่ดา
ยังสร้างไม่เสร็จ โอ้ บรรยากาศดีมากเลย ไหน
ไขว่ห้างให้หน่อย
อ๋อ
ไขว่ห้างให้หน่อย ไขว่ห้างอย่างเงี้ย
อ่ะถ่ายรูปให้
ไขว่ห้างนี้
อ่ะหนึ่งสอง นี่ข้างในเป็นคาเฟ่ นี่ครับสั่งอาหารตรงนี้นะครับ
เออค่ะ
ไป
พี่ดานั่งนี่ดิ
เออนั่งตรงนี้ดิ นั่งตรงหญ้าไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่กันพี่
นั่งกับแม่ไหม ไม่เอาเลยไปข้านตูดเหรอ
อันนี้ไง นุ่มนั่ง
นุ่มไหม
อย่างเงี้ยนุ่ม
นั่งลง
เนี่ย
อ่ะหนึ่งสอง พี่เดินมาเร็วหนึ่งสองสามไปไหนละเอาอย่างนี้ยกดัมเบลยังไม่เสร็จนะครับ
ยกดัมเบลค่ะ
<laughs>
เบื่อ
โอเค
เด็กไม่นั่งผู้ใหญ่จะนั่งแล้วนะ ถ้าเด็กไม่นั่งผู้ใหญ่จะนั่งแล้วนะ
โอเค
ไม่มีเป็นตัว
เก้าอี้นู่นก็มี
อ่ะ ไว้มีโอกาสก็มาเที่ยวกันได้นะครับ โอเคพี่นะ
นั่งกดไลค์กดแชร์ก่อน ด้วย
บ๊ายบาย
มากแต่กันถึงก้อนนี่วาง